รอบๆของรถนะคะ รถเนี่ยจะเป็นตัวรถสีขาวนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะแต่งแนว แบบออฟโรดชุดแต่งเหล็ก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับจอยอีกแล้วนะคะ และแน่นอนค่ะเมื่อพบกับจอยนะคะ ก็ต้องพบกับ Ford ค่ะ แล้ววันนี้นะคะหลังจากที่แต่งหล่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จอยก็กำลังจะไปส่งมอบที่จังหวัดชลบุรีนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอจะมีเวลานะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้ชมนะคะว่าสุดหล่อคันนี้นะคะ Ranger เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto นะคะ คันนี้เนี่ยแต่งอะไรไปบ้างนะคะ มาชมกันค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ แน่นอนค่ะเห็นแบบนี้นะคะ ก็คือตัวกันชนหน้าที่เป็นกันชนเหล็กนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงมาพร้อมด้วยเลยนะคะ ตัวตัวกันชนนี้นะคะ จะมีสลักคำว่า ที ดับเบิลยู ไอ อยู่ที่ด้านหน้าเลยนะคะ เป็นยี่ห้อของเขานั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยแข็งแรงทนทานมากนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ข้างละสองดวง ตรงนี้ค่ะ ไฟส่องสว่างนี้นะคะ ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยส่องสว่างมากๆเลยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ตัวกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าม้ามัสแตงนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดค่ะ สีขาว อืม เข้ากันเลย แล้วก็สกู๊ปด้านบนนะคะ ตัวนี้สกู๊ปนี่จะเป็นสกู๊ปของฟิตนะคะ เป็นตัวใหญ่เต็ม เต็มฝากระโปรงเลยนะคะ ตัว สัญลักษณ์ของเขาเนี่ย ตัวนี้จะไม่ใช่แรดนะคะ แต่ว่าจะเป็นม้า ซึ่งเข้ากันกับตัวกระจังหน้าของเราค่ะ ด้านหน้านะคะ จอยก็จะเป็นครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใส่คิ้วล้อ หก นิ้วแบบมีหมุดนะคะ มาพร้อมกับยาง mud terrain ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยาง Maxxis Mud Terrain Bighorn นะคะ มาพร้อมกับ แม็กลายดอกไม้ของฮอปค่ะ ตัวครอบแก้มนะคะ ตัวนี้เนี่ยจอยก็ครอบให้ด้วยนะคะ จากปกติสีเดิมเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ หูกระจกนะคะ เป็นสีดำเงา มือจับสีดำเงานะคะ จอยใส่เบ้ารองมือไว้ให้ด้วยค่ะ กันรอย ราวหลังคาด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีดำล้วนค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ถ้าเห็นรถแล้วนะคะ จะดูได้เลยว่ามาเป็นธีมของขาวดำนะคะ ขาวดำตัดกันเลยสวยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ดูด้านข้างนะคะ สวยงามกันแล้ว เดี๋ยวจอยพาไปดูด้านท้ายใกล้ๆกันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านท้ายของรถนะคะ จอยก็จะมี roll bar ของ Outlander นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีหูมือจับมาให้ด้วยทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งสะดวกสบายต่อการใช้งานค่ะ ด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับตัวกันชนเหล็กของ Outlander เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้มีห่วงโอเมก้าด้านหลังมาให้ด้วยเหมือนกับทางด้านหน้าเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนรถด้านหลังด้วยนะคะ ตัวครอบไฟท้ายเนี่ยจอยก็ใส่มาให้แล้วนะคะ เรียบร้อย อืม ด้านหลังเนี่ยเห็นแล้วก็คือสวยงามมากนะคะ และแถมมันก็ยังทนทานแข็งแรงอีกด้วยค่ะ นี่ก็เป็นรอบๆของรถนะคะ รถเนี่ยจะเป็นตัวรถสีขาวนะคะ แล้วก็ตัดกับสีดำที่เป็นอุปกรณ์แต่งเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยจะไม่ได้ติดสติกเกอร์เพิ่มเติมใดๆนะคะ จะเป็นสีขาวล้วนเลย โอเคค่ะ เราก็ได้ชมรอบๆคันของ Ranger เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto คันนี้ไปแล้วนะคะ ว่าแต่งแล้วหล่อยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะแต่งแนว แบบออฟโรดชุดแต่งเหล็ก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ปกติหรือว่าแต่งแนวออฟโรดนะคะ ก็สามารถแจ้งจอยได้เลยนะคะ เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นยังไงนะคะ ก็สามารถโทรได้ติดต่อที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจอยก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เราพบกับจอยใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจอยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ